จัดเข้ามาให้แล้วนะครับสำหรับพี่ๆไหนที่สนใจนะครับกำลังมองหา Toyota Revo นะครับ 2.4 E Plus นะครับ Prerunner Smart Cab นะครับรถปี 2018.19 นะครับเกียร์ manual คันนี้ได้ 4x4 Diff Lock นะครับเลขไมล์ 154,000 โลนะครับค่าตัว 529,000 บาทสีขาวครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับไฟ daytime นะครับไฟตัดหมอกมาครบเลยนะครับรถบอดี้สวยเดิมครับนะสำหรับพี่ๆไหนที่หาอยู่นี่รถเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะยังไม่ได้ล้างเลยครับได้กระจกตาโตโยต้าแท้เดิมทุกบานนะนี่ครับแล้วก็สติ๊กเกอร์ 4x4 Diff Lock นะครับ 529,000 นะครับ 2.4e นะครับ 2.4e พัดนะครับแล้วก็กล้องหลังมีให้นะครับตัวรถเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับโครงสร้างล้อหลังนะครับโครงสร้างด้านหลังก็สวยๆเดิมๆนะไม่มีตัดไม่มีต่อนะครับล้อแม็กนะครับเดิมจากโรงงานนะได้กระจกตาโตโยต้าแท้เดิมทุกบานนะครับ 4x